ป่าชุมชนบ้านนาอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลเขาต่อ อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ มีเนื้อที่ทั้งหมดก็ 262 ไร่ สภาพพื้นที่ป่าก็เป็นป่าบก เขาเรียกว่าป่าดิบชื้น สภาพโดยรวมก็ถือว่ายังสมบูรณ์ 100%
อาชีพเกษตรกรรมคือสวนปาล์มสวนยาง
เมื่อตามหลังพ่อไป พ่อก็ได้บอกว่าเมื่อก่อนนะนายทุนจะมา ตัดไม้ขอสัมปทาน แต่แกก็ได้ห้ามปรามเอาไว้ ที่นี่เป็นป่าต้นน้ำที่เราใช้เพื่อดูแล และเลี้ยงชีพ คนในชุมชน ด้วยจิตวิญญาณ ของแกเห็นที่แกต่อสู้มา เราก็เลยซึมซับและหวงแหนและผูกพัน ก็เลยเป็นที่มาว่ารุ่นเราเราต้องสานต่อจากรุ่นพ่อ กฎระเบียบของป่าชุมชนห้ามบุกรุกแผ้วถางหรือทำลาย ห้ามล่าสัตว์ในป่าชุมชนอาจจะเป็นข้อกำหนดเลยว่าเมื่อเข้าป่า คณะกรรมการป่าชุมชนจะเป็นคน อนุญาตหรือไม่อนุญาต การจัดการดูแลป่าชุมชนหมายถึงว่าในวงรอบระยะ 1 เดือนหรือเดือนครึ่งไม่เกินเราจะ เดินทางลาดตระเวนรอบนอกป่าชุมชนครั้งหนึ่งแล้วก็ ดูความเปลี่ยนแปลงในป่าว่ามีการเข้ามาบุกรุกแผ้วถางหรือลักลอบล่าสัตว์บ้างหรือไม่ตัดไม้บ้างหรือไม่ กิจกรรมของป่าชุมชน เราเน้นไปลักษณะของการมีส่วนร่วมในชุมชนหมายถึงว่าเราจะหลอมรวม3องค์กรวัดโรงเรียนเนี่ยเข้าด้วยกันเพื่อเชื่อมโยงไปในการพัฒนาชุมชนหรือว่าป่าชุมชนเนี่ย ถ้าให้ผมเปรียบป่าชุมชนนะผมคิดว่าเหมือนตู้กับข้าวอย่างน้อยๆคุณอยากจะกินอะไรวันนี้ก็ไปเปิดดูในตู้กับข้าวว่ามีอะไรบ้าง พิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณไม่ต้องใช้เงิน แล้วแถมได้อาหารปลอดภัยกลับมา ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่วิเศษมาก ที่ภูมิใจมากที่สุดก็คือสามารถยับยั้งการบุกรุกได้ 100% ป่าผืนนี้ไม่ใช่เป็นของผมคนเดียวแต่มันเป็นของทุกคนเราควรรักษาไว้ให้ลูกหลานเรา